สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรสาคร โดยการนำของนางสาวสุวดีทวีสุข สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ดำเนินโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ขอนำเสนอบริษัทจงสถิตจำกัดประกอบกิจการสิ่งทอ ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอกระทุ่มแบน มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ ไร่ ลูกจ้างประมาณ สองพัน กว่าคน บริษัทได้ใช้พื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ทำการเกษตร โดยการปลูกกล้วยน้ำว้า เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พนักงาน ซึ่งพนักงานสามารถรับประทานระหว่างมื้ออาหาร หรือหิ้วไปฝากลูกหลานที่บ้านก็ได้นะคะ เป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและค่าครองชีพในปัจจุบัน กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากมาย มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามินซี วิตามินเอ มีวิตามิน บี สาม บี หก และ บี สิบสอง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ที่สำคัญ ทานแล้วอิ่มมากค่ะ สถานประกอบกิจการใดที่มีพื้นที่ว่างสามารถนำแนวทางไปปรับใช้ได้นะคะ